ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ 1 2 หรือ 3 ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่1เป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปครับ แล้วก็บริหารเสน่ห์หน่อย แล้วก็เป็นคนดีศีลห้าครับ รับรองหลายด้านนะครับ work มากพอตัวเช่นเดียวกันครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับ โดยรวมเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันอาจจะมีอะไรที่พอไปได้แล้วบางส่วนอาจจะ drop ไปบ้างนะครับ แต่ได้อยากให้เกิดด้านดีขึ้นอย่างที่คุณต้องฉลาดทุกคนนะครับ หมู่เจ้าที่เป็นนะครับ แล้วก็ อดทนทำงานหนักครับ อดทนอะไรบุรีได้และจิตใจเข้มแข็งครับ แล้วจะ ดีแน่นอนนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกที่3นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปสวยแล้วก็ work มากสุดๆเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ วางภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีครับ และจิตใจ flow ครับ ขยันหน่อยทำอะไรรับครอบจริงๆรับรอง work มากสุดๆนะครับ แล้วก็ว่า work มากสุดยอดนะครับ พอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่จะตีระหว่างดวงชะตาประจำนี้นะครับ ระหว่างชุด 1 2 3 เด่นสุดยังขออนุญาตตีไว้ที่3นะครับ เด่นสุดนะครับ เพราะมีแต่ไพ่ดีเยอะที่สุดนะครับ ก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็ รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรหมอดูมิสนี่ สวัสดีครับ